เอาปล่อยเลยปล่อยเลย
ไปทางไหน
เอาตัวใดเอาตัว มีข้างซ้ายข้างขวาบ่ล่ะ
ไหนมีมั้ง
ไม่มีเปลี่ยนตัวค้ำโชคคัมรี่นะครับ AVC 40 by ช่างอัน ยาช่างตาย
ว่าแทงตายอ่ะ
ช่างตายไม่ใช่ช่างตายครับ โชคจาก Shopee 330 บาท เบิกศูนย์คู่ละ 3,500
ยังบ่แม่นเลยนะ
ในคลิปอันนี้มันของไอ้นี่ผมหน้ารถไอ้ตัว วันนี้เราจะเปลี่ยนพร้อมกับ เซ็นเซอร์ฝากระโปรงหน้า ซื้อมา 450 บาท แบบไม่มีกรอนซื้อเฉพาะเซ็นเซอร์
เอา ใช่เหรอ
เราเปลี่ยนฝาค้ำโช้คไปฟังเพลงไปนะครับ
โอ้โห
ไหนนักร้องพี่
นักร้องอยู่บนท่าสีอยู่ด้านบน
เอานักร้องให้ดูเลย
นักร้องอยู่บนหลังคา เสร็จแล้วครับหนึ่งข้าง
ปล่อย
คำไม่อยู่ครับเพราะว่า ฝากระโปรงโคตรหนักเลย
ตัวนี้เหรอ จะอยู่ไหมเนี่ย
โอ้โหงัดอย่างง่าย พอแค่มีไขควงปากแบน เสียบปุ๊บโอ้โห เหมือนง่ายครับเพราะไม่ได้ทำ
อ่ะอยู่ไหม
โอ้โหเรียบร้อย330 บาท
นักร้อง ทางบ้านจะอยู่หัวแล้ว